หวยห้ามทำสามสิ่งนี้ในวันหวยออกค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาบอกสิ่งที่ห้ามทำในวันหวยออก และจะมาบอกคาถาที่ให้ท่องนะคะ ก่อนที่เราจะซื้อหวยด้วยว่าท่องคาถาอะไรจะทำให้มีโชคมีลาภดึงดูดโชคลาภค่ะ ก่อนจะมาฟังนะคะกดหัวใจกดติดตามไว้เลยค่ะเพราะอาจารย์มีเคล็ดลับดีๆแบบนี้มาบอกทุกวันค่ะ ที่สำคัญนะคะ คลิปที่ห้ามพลาดคือคลิปก่อนหน้าคลิปนี้ไปดูด้วยนะคะ และจะรู้ว่าดียังไงเอาละค่ะ วันนี้นะคะตั้งใจฟังนะคะสามข้อที่ห้ามทำในวันหวยออกค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ห้ามอารมณ์เสียค่ะ วันที่เราจะเสี่ยงโชคจะมีโชคมีลาภต้องอารมณ์ดีต้องเบิกบานนะต้องสดชื่นแจ่มใสห้ามอารมณ์เสีย เพราะถ้าอารมณ์เสียเป็นการขัดโชคขัดลาภสังเกตวันไหนอารมณ์ไม่ดีวันนั้นโชคไม่มีนะคะหนึ่งห้ามอารมณ์เสียและสอง ห้ามด่าแล้วก็ห้ามแช่งใครทั้งนั้นนะคะ เพราะถ้าเราพูดจาไม่ดีเราด่าใครเราแช่งใคร ถ้าเขาไม่รับมันจะกลับมาหาตัวเรา ดังนั้นการพูดคำไม่ดี การพูดสิ่งไม่ดีออกไป มันจะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามาหาตัวเรา วันถูกหวยวันหวยออก ให้พูดแต่เรื่องดีๆเฮงๆปังๆรวยๆอวยพรคนอื่นไปคำอวยพรนั้นก็จะกลับมาหาตัวเราค่ะ และข้อที่สามนะคะวันหวยออกแต่งตัวให้ดีๆค่ะ อย่าใส่เสื้อผ้าขาดๆนะคะ อย่าปล่อยให้หน้าหมอง ผู้หญิงผัดแป้งทาแป้งแต่งหน้าสวยๆนะคะฉีดน้ำหอมหอมๆนะคะ หรือไม่ก็ต้องสะอาดสะอ้านนะคะ อย่าสกปรกอาบน้ำอาบน้ำแต่เช้านะคะ ให้สดชื่นแจ่มใสแล้วก็สะอาดนะคะ จะดึงดูดสิ่งดีๆ ดึงดูดโชคลาภเข้ามาหาตัวเราถ้าอาสามข้อนี้นะคะ ก็คือต้องทำให้ครบและก่อนซื้อหวยค่ะคาถานี้อาจารย์เคยบอกไปแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์มาย้ำอีกครั้งหนึ่งสี่พยางค์ท่องแล้วรวยมีใครจำได้บ้างนะคะนะชาลิติ
ครับ ครับผม
ชาลิตินะ ลิตินะชา ตินะชาลินะคะ ท่องไปเลยนะคะทั้งหมดเก้าจบก่อนซื้อหวยค่ะ ท่องแล้วนะจะช่วยเสริมดวงโชคลาภดีมากๆเลยค่ะ ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ กดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นด้วยนะคะ ยิ่งให้ก็จะยิ่งได้รับให้คนอื่นมีโชค เราก็จะมีโชคไปด้วยนะคะ อย่าเก็บเอาไว้ดูคนเดียวค่ะ และใครผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ รับคำอวยพรของอาจารย์ด้วย อาจารย์อวยพรขอให้ทุกคนที่เห็นคลิปนี้ถูกหวยค่ะ นะคะใครที่ รับคำอวยพรนะเพราะอาจารย์พูดลอยๆแล้วเราไม่รับ ก็ถือว่าไม่ใช่ของเรา แต่ถ้าถ้าเราอยากจะรับก็พิมพ์คำว่ารับคำอวยพรเอาไว้นะคะ
ครับ
ส่วนใครที่ไม่รับก็ไม่เป็นไรนะคะ ยินดีที่มีวาสนาต่อกัน แล้วเจอกันใหม่